หายห่วงเอาไปกวางในเขตของตนเป็นมงคลโบราณจะเข้าพระบาทเจ้าตกแต่งแต่งดีให้ลูกหลานเขาได้เป็นเศรษฐีหุ่งเรืองไปหน้าตัว ผู้ขาคือว่าเฒ่าโบราณพาลูกพาหลาน เฮียนใหม่เด็กไปใส่เฮียนใหม่หลังสูงเห็นแต่หลังคามุงสันไทยเอียงเอียงเฮามาไปนอนเพียงเอาโชคเอาไส้ให้เฮาไปพวกมาเฮียนอยู่ไปเป็นหมู่บ่ยันบ่กลัวทั้ง
เพื่อนหลังนี่มีแต่แนวมวนๆเลย
ต้องดุนดินแต่เพิ่นเขาเขาลงที่เก่าที่เที่ยว มาฮอด พ่อดีเห็นแต่ไฟแสงสีถึงเฮียนสว่างไว้เป็นทางเฮียนมีมางานฟังแต่เพิ่นถูกทางพวกเขาถูกตา
โชคดีจะได้มาพ้อกันวันนี้ใช่ไหม เอาพอเอา เฮ้ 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 กองเงามาทาตั้งแต่ตี 4พุ่น เฮ้ เฮ้ เฮ้
งานขึ้นบ้านใหม่ครับนายฮ้อยไขเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตแห่ง
งานขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ส. สมัยฟาร์มควาย
นายฮ้อยไข และก็ครอบครัว
บ้านเลขที่199
บ้านเลขที่เท่าไรก็
199
199 นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัคคังวาปัททังวาเอหิเอหิอาคัจฉยะอิติมิมานามามิหังมีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อเสี่ยไขเอ้ย อ่อนซ่อนของเงาของเรา มาซ้อมไว้ตั้งแต่ตี 4พุ่นน่ะ เอาเต็มที่ที่เท่าเฮา
ไปลูกแล้ว
สาธุเด้อสาธุเด้อ
ยังหลังไม่ดอกโบราณคณะเอาใจใส่น้ำลูกน้ำหลานมาหลานมาเอาโบราณคำถุงหกศอกออกจากบ้านไปสู่เฮียนตนมานำกันได้คนนำกันเป็นหมู่เอาไปสู่เมียงมันคำพ้องแนวจองห้องแรงหนีให้ห่างของ ต่างๆอย่ามาไก่มาไก่ลูกหลานสบายเรียนได้หายห่วงเขา ไปกวางในเขตของตนเป็นมงคลโบราณแต่เข้าพระ บาทเจ้าตกแต่งแต่งดีให้ลูกหลานเขาได้เป็นเศรษฐีหุ่งเรืองไปหน้าตัวผู้ขาชื่อว่าเฒ่าโบราณพระลูกพระหลานไปขึ้นเฮียนใหม่เด็ก ไปใส่เฮียนไม้หลังสูงเห็นแต่หลังคามุงสันไทยเจียงเจียงมา นอนเพียงเอาโชคเอาไส้